พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 27 มีนาคม 65 ไปจนถึง 31 มีนาคม 65 นะคะ พร้อมเช็คพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยในวันนี้ว่ามีที่ไหนบ้างก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วงวันนี้ 27 มีนาคม 65 ไปจนถึง 28 มีนาคม 65 และในวันที่ 1 เมษายน 65 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นซึ่งเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนนะคะโดยจะเริ่มทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนช่วยคลายร้อนลงได้ส่วนในช่วง 29-31 มีนาคม 65 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในวันที่ 31 มีนาคม 65 ไปจนถึงวันที่ 1 เมษายน 65 เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียในวันที่ 1 เมษายน 65 นี้ข้อควรระวังในช่วง 27-28 มีนาคม 65 และในวันที่ 1 เมษายน 65 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งควรจะหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรืออะไรก็ตามสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ไม่แข็งแรงสำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรให้เตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจ้ะเรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในวันนี้นะคะมีจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร แล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่าน ในส่วนของลมแรงบางจังหวัดก็ลมแรงจริงๆ หลังคาปลิวเลยนะ ฝนตกหนักลูกเห็บตกก็มีคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย